กลับมาช่วงนี้นะครับติดตามสนามการเลือกตั้งนะครับมีบรรยากาศในหลายพื้นที่ให้ติดตามนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าใกล้
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนะฮะในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้แล้วบรรยากาศหลายพื้นที่เนี่ยค่อนข้างคึกคักเรื่องของบรรยากาศการหาเสียงรวมถึงการเตรียมพร้อมของกกต.ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยนะฮะก็ต้องดูกันว่าตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งแต่ละวันนะคะเราก็จะมีบรรยากาศในแต่ละจังหวัดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นวันนี้นะคะเรามีทางด้านของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับถึงบรรยากาศการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ครับ
เจ็ด พฤษภาที่ลพบุรีเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอยู่กับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีค่ะคุณสวามินีอิสระท้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเรื่องของการเลือกตั้งเนาะ
ครับ
ค่ะ
จังหวัดลพบุรีนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะท่านท่านพิธีกรทั้งสองท่านคะว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยเป็นสี่หนึ่งในสี่จังหวัดที่มีการเพิ่มเขตเลือกตั้งขึ้นมานะคะจากเดิมนั้นมีอยู่สี่เขตตอนนี้ก็เพิ่มเป็นห้าเขตเลือกตั้งนะคะแล้วก็ทำให้มีการเพิ่มสสได้อีกหนึ่งคนนะคะซึ่งจากการรับสมัครเมื่อ สามถึงเจ็ด เมษายนเนี่ยมีผู้สมัครมาถึงห้าสิบเจ็ดคนนะคะในสิบหกพรรคการเมืองนะคะสำหรับจำนวนประชากรนะคะต้องบอกนำเรียนอย่างนี้ว่าจำนวนประชากรที่มีการสำรวจเป็นข้อมูลเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นนะคะมีทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะคะแบ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นเพศ ผู้ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คนนะคะซึ่งสัดส่วนแล้วเนี่ยนะคะผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะเพราะว่ามีผู้หญิงที่จะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งอยู่ถึง สามแสนสี่พัน หกร้อยยี่สิบหก คนแล้วก็มีผู้ชายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะส่วนกลุ่มสำคัญค่ะตอนนี้ค่ะ New Vote นะคะกลุ่มสำคัญกลุ่มนี้นะคะมีอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะซึ่ง
ค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะมีการเลือกตั้งนี้นะคะทางจังหวัดลพบุรีแล้วก็กกต.ลพบุรีเนี่ยได้จัดหน่วยเลือกตั้งเพื่อให้ผู้ที่มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึง หนึ่งพันสี่สิบ หน่วยเลือกตั้งนะคะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งก็มีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหน่วยนะคะเขตเลือกตั้งที่สองก็ประมาณสองร้อยยี่สิบสามหน่วยเขตเลือกตั้งที่สามก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดหน่วยแล้วก็เขตเลือกตั้งที่สี่ประมาณสองร้อยสิบสองหน่วยและเขตเลือกตั้งที่ห้าประมาณสองร้อยสิบเก้าหน่วยนะคะซึ่งบรรยากาศการหาเสียงนะคะนับได้ว่าก็คึกคักนะคะนี่โค้งสุดท้ายแล้วก็
ครับ
ค่ะ
คึกคักพอสมควรเลยล่ะค่ะแต่จะนำเรียนอย่างนี้ว่าในจังหวัดลพบุรีเนี่ยผู้สมัครที่มาสมัครในนามพรรคต่างๆเนี่ยมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่หน้าใหม่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าใหม่ไม่มีใครรู้จักนะคะ
ค่ะ
ครับ
หน้าใหม่นี้ก็คือท่านเคยเป็น ที่รู้จักในวงการเมืองท้องถิ่นนะคะแล้วก็ยังมีอดีตพรรค สสบางท่านก็ย้ายพรรคกันบ้างนะคะก็บรรยากาศในการหาเสียงทั่วๆไปตอนนี้ที่เห็นคือป้ายค่ะ
ค่ะ
ป้ายเยอะมากนะคะในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองลพบุรีนะคะแล้วก็นอกเขตไปในแต่ละเขตที่มีทั้งห้าเขตป้ายในการหาเสียงนะคะแล้วก็มีรถที่กระจายเสียงนะคะเชิญชวนให้ให้เลือกคนนู้นคนนี้นะคะแล้วก็มีการตั้งเวทีปราศัยบ้างแต่เพียงเล็กน้อยนะคะส่วนนโยบายส่วนใหญ่ที่เห็นนะคะนโยบายส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะใช้นโยบายหลักจากส่วนกลางมานะคะยังไม่เห็นว่ามีนโยบายที่จะแก้ไขในพื้นที่อย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในภาคประชาชนของจังหวัดลพบุรีเองเนี่ยเขาก็ได้มีการเชิญผู้แทนพรรคการเมืองนะคะมารับฟังว่าเขาอยากได้อะไรด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในตอนนี้นะคะกกต.เองเนี่ยก็ได้มีการวางแผนในการประชาสัมพันธ์หลายอย่างมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการจับมือกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะในการจัดรายการพิเศษโค้งสุดท้ายเลือกตั้งสสปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะของจังหวัดลพบุรีซึ่งจะออกอากาศทุกวันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมาแล้วนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะและก็ยังมีการทำป้ายประชาสัมพันธ์นะคะที่สำคัญค่ะในการประชาสัมพันธ์ได้ได้เรียนเชิญท่านผู้ว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ในการใช้แอปไทยดีของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ค่ะ
มาในการที่จะเข้าไปเลือกตั้งคือลืมบัตรประชาชนแต่ถ้ามีแอปไทยดีนะคะสามารถใช้ในการเลือกตั้งได้เลยนะคะอันนี้นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการใช้ลิงค่ะใช้ลิงน้องแบมแบมค่ะจากสวนสัตว์ลพบุรีในการมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มีการบอกขั้นตอนในการเลือกตั้งนะคะซึ่งการรณรงค์การเลือกตั้งนะคะที่สำคัญซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆเมื่อวานนี้นะคะทั่วประเทศจัดกันหมดเลยนะคะลพบุรีก็จัดค่ะลพบุรีจัดที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะจัดในยิ่งใหญ่มากเลยคนมาร่วมงานแล้วก็มีการปล่อยรถประชาสัมพันธ์ของกกต.เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะและตอนนี้เองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็มีนโยบายในการที่จะจัดตั้งศูนย์เพื่อสนับสนุนการเลือกตั้งนะคะที่จะทำการเปิดในวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ พฤษภาจะรวบรวมข้อมูลจะมีโทรศัพท์มีอุปกรณ์ต่างๆเพื่อรับทราบข้อร้องเรียนหรือมีปัญหาอะไรจะได้ลงแก้ไขอย่างทันท่วงทีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะต้องอยู่ประจำศูนย์เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาอันนี้
ค่ะ
ครับ
สำคัญนะคะของเราเนี่ยจังหวัดลพบุรีเนี่ยค่ะประชาชนมาใช้สิทธิ์คึกคักมากนะคะยอดที่ลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด คนนะคะมีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง หนึ่ หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ คนค่ะ คิดเป็น
ค่ะ
เก้าสิบจุดเจ็ดเก้า นะคะ ในนอกเขตเลือกตั้งนะคะ ส่วนในเขตมีลงทะเบียนอยู่ สามร้อยหก คนนะคะ มาใช้สิทธิ์ สองร้อยแปดสิบสาม คน ก็คิดเป็น เก้าสิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนสถานที่ที่เขาให้ผู้พิการไปลงทะเบียนนะคะ ของเรามีคือบ้านคนชราสถานสงเคราะห์คนชราลพบุรีก็มีการลงทะเบียนมา อยู่ ห้าสิบแปด คนก็มาใช้สิทธิ์ทั้ง ห้าสิบแปด คนค่ะ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่า
ครับ
คนที่ลงทะเบียนไว้ หนึ่งหมื่น กว่าคนนั้นน่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
มาใช้สิทธิ์แค่ หนึ่งหมื่น คน เหลืออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนจะต้องทำยังไง อีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
คนนี้ต้องรีบนะคะ ไปยื่นขอว่า เอ่อ ขอเกิดการแสดงตนว่าไม่ได้ไปเลือกตั้งในวันที่ เจ็ด พฤษภา แต่ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกวันที่ สิบสี่ พฤษภานะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ถือว่าคุณลงทะเบียนวันที่ เจ็ด แล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องไปยื่นว่าวันนั้นคุณไม่สบายคุณติดธุระอะไรคุณไปยื่นค่ะ
ครับ อาต้องไปแจ้งเหตุ ครับ
ยื่น
ค่ะ
ยื่นได้ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสี่ นะคะแล้วอีก
ครับ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งก็คือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปยื่นที่อำเภอเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิ์อันควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อร้องเรียนต่างๆของจังหวัดลพบุรีนะคะ ทางกกต.บอกไม่มีข้อร้องเรียนใดๆนะคะ แต่ก็มีตอนที่เราออกเพจ มีประชาชนเข้ามาบอกว่าหน่วยเลือกตั้งของเราเนี่ยใส่ซองผิด อันนี้ก็ได้ให้กกต.ตรวจสอบแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นดังข้อร้องเรียนดังกล่าวนะคะ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาเสนอต่อท่านผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ครับ อ่าครบจบทุกประเด็นนะครับ ขอบพระคุณครับหัวหน้าครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับท่านสวมินีอิสระทะนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะฮะ ก็ไม่ต้องถามเลยนะ
ค่ะ
ครบทุกประเด็น
ครบทุกประเด็นค่ะมาเป็นขั้นตอนขั้นตอนแต่ละขั้นตอนให้เข้าใจง่ายๆด้วย
อ่า อ่ะ ก็เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคม แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของผู้ที่ลงทะเบียนไว้ เจ็ด พฤษภาตอนนี้ถ้าไม่ได้ไปเลือกตั้งในวันนั้นเนี่ยลง
อือฮึ
สิบสี่ ไม่ได้ แต่ว่าต้องไปแจ้งเหตุได้ เพื่อจะไม่ได้เสียสิทธิ์นะครับ
ค่ะ